สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่สอง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะของงวดประจำวันที่ หนึ่งนะครับผม สำหรับวันที่หนึ่งแอดมินก็ให้อยู่ที่หนึ่งกับสองนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมมาสองศูนย์นะครับผมสายวิ่งสายรูดในรอบเฉพาะกิจแล้วก็หนึ่งสอง แล้วก็สองสามนะครับผมในรอบ วี ไอ พี ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สอง ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะอยู่ที่หนึ่งกับเจ็ด หนึ่งมีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกและก็หนึ่งแปด สำหรับเจ็ดจะมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และก็เจ็ดหก สำหรับตัวกันนะครับผม สี่สอง สำหรับเบิ้ลนะผมมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผม สามหนึ่งสี่ แปดหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็ศูนย์เจ็ดห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ